ตัวเดียวไม่พอริโอชี้เป้าจัดไปเลย2กองหลังที่แมนยูควรปิดดีลร่วมทัพให้เร็วริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำให้ปีศาจแดงอดีตต้นสังกัดเซ็นสัญญาคว้าตัวโรนัลด์ อาราโฮและเควิน ดันโซเข้ามายกระดับแผงเกมรับปัญหาเกี่ยวกับความฟิตของราฟาเอล วารานและลิซันโดร มาร์ติเนสเกิดความกังวลในหมู่แฟนบอลทำให้เทนฮากทำการดึงจอห์นนี่ อีวานมาแก้ขัดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะที่อนาคตระยะยาวของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็ยังไม่แน่นอนอย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์มองว่าแมนยูไนเต็ดควรมองหากองหลังรายใหม่โดยเชื่อว่าอาราโฮและดานโซเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมดานโซเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเขาเป็นนักเตะที่ดีขณะที่อาราโฮไม่ว่าเขาจะพร้อมย้ายหรือไม่ผมคิดว่าเขาเก่งมากๆเขาเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่น่าทึ่งเฟอร์ดินานด์กล่าวกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เขามีคุณภาพที่สมบูรณ์แบบสำหรับพรีเมียร์ลีกผมอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นแต่ไม่รู้ว่าเขาพร้อมย้ายหรือไม่การเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จคุณต้องรากฐานของเกมรับที่แข็งแกร่งและเพื่อให้สามารถเลือกผู้เล่นที่คล้ายกันได้คุณดูทีมพวกแชมป์อย่างลิเวอร์พูลและแมนซิตี้พวกเขามีความสม่ำเสมอในแนวรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสำคัญของฤดูกาลและบางทียูไนเต็ดอาจไม่มีสิ่งนั้นขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ